สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เอส ซี แป๊บนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนใช้ระบบอ่า Cruise Control นะครับว่าเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเนี่ยของกระบะ ดีแม็ก เนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ปุ่มอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนหน้าปัดไมล์นะครับ กดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นอยู่หน้าจอของเรา มันจะขึ้นรูปสีเขียวนะครับ เป็นรูปอยู่ตรงหน้าปัดของเรานะครับ เมื่อเราจะใช้งานนะครับ กดตรงปุ่มเซตนะครับปุ๊บอ่าพอกดปุ่มเซตมันจะขึ้นเขียวครับ มันจะล็อกความเร็วให้เราและอัตโนมัติ เราก็รอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าอยากจะเพิ่มความเร็วนะครับ กดที่ปุ่มเซตข้างบนครับ จะเป็นปุ่มบวกขึ้นมานะครับอ่าความเร็วอย่างเช่นตอนนี้ผมล็อกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าผมอยากล็อกที่หนึ่งร้อยยี่สิบผมก็กดขึ้นไปเป็นบวกนะครับอ่ามันก็จะล็อกความเร็วให้เราเลย ถ้าอยากจะให้มันลดลงก็กดปุ่มลบลงมานะครับอ่าดูนะครับอ่าผมลองตั้งมาที่สักหนึ่งร้อยสิบแล้วกันอ่าโอเค มันจะขึ้นเขียวให้ยาวๆเราก็ใช้งานได้เลยครับ ครับผมสาระง่ายๆครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ